ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่การ FTGTeamgamer นะฮะอยู่กับผมนะเกมเมอร์แทงนะฮะ แล้วตอนนี้คุณอยู่กับ ช่วงดื้อรั้นหัวทิ่มหัวตำนะฮะ จาก part ที่แล้วนะฮะลุงคนนี้เขาได้มีธาตุเหล็กในสมองนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเหมือนเดิมนะฮะเจ้าเก่าขาประจำนะคุณเคซี่แมน
เดียว
คุณคนนี้เขารู้สึกเขาจะได้ธาตุเหล็กเยอะเนี่ยคุณ
มัน
ธาตุเหล็กเขาแบบเขามีหมุดตอกในสมองเขาจะได้ธาตุเหล็กเยอะนะฮะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ มึงเล่นเกมอะไรเนี่ย
แต่ดาร์กเน็ตคน
รักเลย อ๋อไอตัวไหนวะ
ไอ้ลุงนะฮะไอ้ลุงที่เขาโดนเอาหมุดตอกสมองอะคุณ
ตัวไหนวะ
ช่างเถอะช่างเถอะนะโอ้ย ช่างเถอะช่างเถอะนะไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยตกใจ วิ่งวิ่ง เรียบร้อย ขวาร้ายซ้ายดีครับไปทางนี้ ผมมาถูกทางแล้วเนี่ยโอ้ผมมาถูกทางแล้วนะฮะ โอ้ยโอ้ยมันร้อน พิงกี้พิงกี้ร้อนไหมลูก โอ้ยร้อน พิงกี้พิงกี้ลูกพ่อ บันไดลูกขึ้นบันไดเลยพี่ โอ้ หน้าดำ พิงกี้พิงกี้ไปลูกพ่อ โอ้ย โอ้ยไอ้เชี่ยมึงมาทีเผลอ มาทีเผลอแล้วมึง รู้สึกผมจะเจอโอ้ยใครมัน แดกแดกแม่ง งำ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  ไหวเลยครับไม่ไฟ ไม่ไฟอุ้ยอุ้ย โอ้คุณทำไมพลังพวกเดอะดาร์กเน็ตมันเยอะยังคุณ
จะไปรู้มึงไหมล่ะครับ
โดนตบหน้าเมไปสองสามทีมึนแล้วเนี่ยหลอนแล้วเนี่ย พิงกี้พิงกี้ผม
ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สอง
ขนาดนั้นเลยล่ะพี่ อุ้ย รู้สึกทางนั้นจะไม่ปลอดภัยนะเนื่องจากขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไม่เลิกมันไม่เลิก โอ้โห ไอ ออก โอ้ยฟ้าเหลือง มังกี้คิงอยู่ไหน
Butch! Up here! Holy shit, Jackie! We thought you were done for. I know! I gotta get... They took the mansion! They're gonna kill everybody!
เอายังไงแจ็คกี้
Fuck! Meet me up ahead! I'll find my way down!
มังกี้คิงหลบหน่อยเกะกะ ปืนอยู่ได้มังกี้คิงมีปืนไหมมังกี้คิง
Take the siphon!
อะไร
It will make us complete! Shut up! She cries, Jackie!
เฮ้ยผมเจอของ
เจออะไรมึง
อยากได้ เฮ้ย
กดเอากดตัวฉกเลย
มึงมายังไง มึงมาจาก
กดตัวฉกอ่ะ
ผ
ไอตัวคิวอ่ะมันเก็บของ
มได้แล้ว เรียบร้อย ผมเรียบร้อยแล้วคุณ ผมเจอพวก The Darknet อีกแล้วคุณ มันนี่ ไก่มา ทางไหนมังกี้คิง ใส่กระบาลแม่งเลยนะฮะ เน้นๆเลย โอ้ย เล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอมึง พวกนี้มันชอบเล่นทีเผลอนะฮะ มีปืนเหรอมึงมีปืนเหรอ
พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้กูจัดให้
ผมอยาก จะเห็นคนไทยบินได้นะฮะ อะไรมังกี้ทางไหนมังกี้น้ำดิมังกี้คิง thank you โอ้ยร้อนอุ้ย อุ้ย อุ้ย ร้อน อุ้ย แสบหน้าเลยทีเดียว เฮ้ยตกใจไอ้บ้า มีปืนไหมเฮ้ยปืน เฮ้ยปืน โอ้ยโคบาน ดูโอ ดูไม่ดูดูไม่ดู มันคนละเพลงกันละ Reloading ขออภัยนะเสียงเกมดังเกินไปนะฮะ เฮ้ยลูกซอง thank you นี่ นี่ เอาช็อตกันยิงระยะไกลเอาอะไรคิดวะ แกล้งตายเหรอแกล้งตาย เอาถังไปเน้นๆเลย จ้าเอ โอ้ย
Get the fuck down ไอ้เหี้ยกูบอกให้มอบ
New York Place Present เฮ้ย โอ้โหปืนนี้ นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่าง โดดลงไป
Jack, thank God it's you. We're under attack. We gotta get home before they kill everybody. Come on!
Come on ชึบ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก thank you teacher saving แล้วนะฮะณจุดนี้นะฮะ
There was this priest that used to come round the orphanage, Father Alonso.
ขออนุญาต skip นะฮะ เนื่องจาก เกมนี้เป็นเกมที่ เนื้อเรื่องยาวนานมาก
กูอุตส่าห์จะไม่ดาวเพราะมันเพราะ
เฮ้ยกระสุน ตะปูรถ ตะปูรถ เอาตะปู โอ้ย พกไฟมาทำไม เกลียดแสงไฟ เน้นๆเลยย้ำ ฉันอยากจะย้ำ กูไม่ชอบแสงไฟ กูเบื่อแสงไฟ นี่ไง เจอตัวการแล้ว ขออัปเกรดสกง skill ก่อนนะฮะ เคซี่แมนผมรับ skill อะไรดีเนี่ย
แล้วแต่คุณครับ
แนะนำผมหน่อยดิ
มี skill อะไรมั่งอ่ะ
ผมไม่ได้อัพอะไรเลย ผมว่าจะ
มันก็จะบังคับให้เรา up อันกลางก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วไงคุณ ผมอยากอัพแมลงอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ก็แมลงเวลากดใช่ปะ มันจะมีไฟขึ้นที่ตัวไม่ค่อยดีหรอก
อ๋อ
แต่มันก็ใช้ถ่วงเวลาได้เอาไว้เจอกับบอสอ่ะอย่างนั้นได้
อ๋อ กดเลยนะฮะ อย่าไปรอนะฮะ เดี๋ยวผมขออัพ Regen Head After Eating Heart อัพอันนี้แล้วกันนะฮะ ผมเป็นสายเน้นเลือดนะฮะ กด F กด F แล้วเป็นอะไรนะฮะ รอกดเลย อ๋อ เป็นเหมือนการขู่กระชากโฮโฮอยากกัดกันลูกแมวแมวแมว เปิดไม่ได้ชอบกัดกัน ว่าผมบ้าปะ
โอ้ไม่เลย
ไม่อะไรไม่เหลือ
ไม่เหลือ โอ้ยเดี๋ยวนี่ยิงกูตายเลย ไม่ออกไปเสี่ยงนะกูหลบอยู่ข้างในดีกว่าเพื่อนออกไปอยู่ข้างใน
ไม่พวก Darkness มันถึกจังคน
ก็มันอ่อน ไม่อ่อนมันเลยเก่ง
อะไรนะคน
ก็เพราะมันเก่งไง
อุ้ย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 แสงไฟ มึงเปิดอย่างนี้มึงเอาปืนมายิงหน้ากูเลยดีกว่า
เก็ตเอาดีเพียแล้ว
มึงเล่นอย่างนี้มึงเอาปืนมายิงหน้าผมเลยดีกว่านะฮะ อ่าฮะ ปืนคูดไม่เท่นะชอบปืนเดี่ยว อู้มันสุดๆ อ๋อเป็นการติดพิษนะฮะ ติดพิษสเลเตอร์ พิษสเลเตอร์พิษสเลเตอร์ นี่ครับกระสุนมา กระสุนมากระสุนมา ผมบูแล้วฮะผมบ้าแล้วฮะ เปลี่ยนโหมดแล้วนะฮะ อุ้ย จริง โอ้ย มีการโชว์ของดีให้นะฮะ โอ้ยใครมันเปิดไฟวะ เอ้ยใครมันคือใคร เพื่อระเบิดแฟลช โอ้ยระเบิดแฟลช ไอ้หน้าส้นตีนเอ้ย เปิดไฟหาญาติมึงออก นี่ จะเปิดไฟหาพี่มึงเหรอ ฮะ อ่าฮะ เกือบตายแล้วยี่หอยรอด
ไปแล้ว
นี่โอ้โห กับไข่ขาดกันเลยทีเดียวนะฮะณจุดนี้
ไข่ขาด
ไม่แม่นนะฮะเอาปืน ลูกโม่ผมอยู่ไหน ตบเพื่อนลงไปเลยลูกโม่ผมอยู่ไหน เฮ้ยปืนในตำนานเอามาเลยปืนพก เอ้ยใครมัน โอ้โหวิ่งเลยกูโอ้ย ไข่แม่งทะลึ่งบ้องเปิดไฟวะ ไอ้เหี้ยตายซะแล้ว ไม่แข็งใจเลยโห โอ้โหวิ่งครับถึงกับวิ่งโอ้หน้าเหลือง ฟ้าเหลืองเลยทีเดียว กระสุนลูกโม่ไม่มีใครมีกระสุนลูกโม่บ้าง กระสุนลูกโม่วะเนี่ย เข้าไปต่อนะฮะ ใครเขายิงอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุง ลุงเป็นไร
Jesus, am I glad to see you. These guys came in like a bunch of fucking cockroaches. They're out of their minds.
And you're not?
I'm still alive, ain't I? More than can be said for these limp dick fucks when I'm done with them.
ลุง โดนยิง
You better head upstairs, boss. I got you covered down here. I ain't bleeding that bad. The elevator's coming down. Don't let anyone out of here, Jackie.
Jackie, it's me, Vinny. Don't shoot! Jesus Christ, boss.
โอ้โหกำลังจะยิง
It's a real shit show up there.
หน้าเลยนะฮะ
Your Aunt Sarah's hiding out in your panic room. We gotta get up there. Right now!
You guys get upstairs. I'll hold the fort down here.
เขาคุยกับใครอ่ะเขาคุยกับใครอ่ะ เขาคุยกับใครลุงคุยกับใครลุง
Hey, Jackie.
หลบผมจะกด
Best day of the week so far.
ลิฟต์ เร็วเร็วเร็วโอ้โหผมรีบนะผมจะไปส่งรถนะเนี่ย จะเนี่ย save วิ่งอีกแล้วนะฮะ แล้วโอ้โดนแสงไฟ ผมไม่ใช่ลูกซองผมใช้ลูกโม่ผมลูกโม่ผมอยู่ไหน
The color is inconsequential. You don't even have to know what the color is. Just know that it
เก็บ กระสุน
air.
แล้วไข่เขาบ่นอะไรงุ้งยิงงุ้งยิง
You feel something.
อย่าบอกไอ้ตาลุงนั่นบ่นอีกแล้วนะฮะเบื่อจริงโอ้โหคุณโอ้โหเขาวางเป็นแบบเป็นแคตตาล็อกเลย
อะไรมึงวะ
ปืนนะปืน แหมเขาวางเป็นแคตตาล็อกเลยนะช็อกโกแลต ผมขอ M4 สูตรพิเศษ M4 มันนี่โอ้โหชอบนะฮะ ผมขอใช้เป็นลูกโม่แบบลูกโม่เดี่ยวแล้วกันนะฮะ มันเอา ลูกซองมาเอ้ยลูกโม่เอาปืนกลหนักมานี่ ปืนกลบ้าผมขอเอาเป็น CU นะฮะ อยู่ซิแล้วก็ M1911 นะฮะ
Jackie! Thank Christ you made it back here.
เขี้ยวเกียดไฟ
What's some serious shit, man?
M1911 นะครับปล่อยดีครับจะวิ่งครับจะคุยกับมึงทำไมไม่คุย
Johnny, talk to me. What am I up against here?
คุยกับเขาอะไรไม่ได้นะฮะ
The seal on the envelope you found on Swifty? It belongs to the Brotherhood.
ทำไมตาเป็นสีฟ้าข้างหนึ่งนะ
The who?
They were the original...
skip ไปนะฮะ
Yeah.
skip อีกทีนะฮะ
What the fuck is it?
It's the device.
All right, all right.
ขออนุญาต skip นะฮะ ผมจะได้อรรถรสในการเล่นแบบเต็มที่หน่อยนะฮะ ตะปูเฮ้ยเมื่อกี้มึงเข้าไปได้ไงเนี่ย เปิดตะปู save วิ่งแล้วนะฮะ
Jackie! Holy Christ, am I glad to see you. We never saw these guys coming. They got into the damn kitchen!
Boss! Who the fuck are these guys?
Kitchen
They don't look like nobody I ever seen before.
Jackie, we gotta get you up to your Aunt Sarah. And hey, watch yourself out there.
You too, Vinny. You be careful.
Get your own one. Come on. Let's do this.
Let's do it. Yeah, bitch.
Someone there?
โอ้ย โอ้ยมันจริงๆ โอ้โห โอ้มองไม่เห็นนะฮะ จุดนี้นะครับขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน แสงไฟกู ถือมาทำไมหลอดไฟนะ เคซี่แมนปาระเบิดแฟลชเข้ามา
จะไปลุมมาแล้วครับ
ผมไม่ชอบแสงสว่างนะฮะ ใจมากินหน่อย มังกี้ไปมังกี้นำเลยมังกี้ คืออะไรนะ มันคือแท่งอะไร ยืมหน่อย ทางไหนมังกี้กิ้ง โอ้ยมันแม่งมีไฟก็ เข้าไปบูเลย MC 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 เอากระสุนมา โอ้มันสุดๆมันหยุดไม่ได้ บ้าไปแล้วนะฮะ ผมบ้าไปแล้ว วิ่ง
เราก็หลบหลัง AI ไอ้
โอ้ยเชี่ยบินเลย เอาโล่มึงของกู อะไรโล่มึงของกู เฮ้ยตกใจมังกี้ กระตุกนะฮะ โอ้โหเอาโล่มา โอ้โหกระสุนหมด MC หมด ยืมตัวหน่อย ยืมตัวหน่อย กระตุก โอเคนะฮะ frame rate ตกนิดหน่อยนะฮะ ผมต้องการกระสุนมากตอนนี้ ผมเห็นเงิน ไอ้นี่มาตด ใส่ศพ ทางไหนนี่เข้าทางไหน โอ้ยกระเด็น Silver Bullet ด้วยโอ้โห Silver Bullet Silver Bullet ทางไหนนะฮะทางไหนฮะ อุ้ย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 แสบ เอากระสุนมา มันมีหลอดไฟเนี่ยผมจะเข้าไปยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามึงออกมาทำไมอ่ะโอ้ยโอ้เอาไปกันหมดเลย
ฉี กสมอง
เฮ้ยกลับเข้ามา
เอาละครับไปหมดนะฮะ game over แล้วครับ game over แล้ว นี่ สะบัดสะบัดให้เละ ใจเย็นใจเย็นมังกี้ เก็บของก่อนนะ เจอปืน เก็บลูกซองครับ ต้องการแรงถีบที่มหาศาล โอ้ย
Jackie, your Aunt Sarah's upstairs in your bedroom, locked in your panic room.
โอเคนะฮะ
They're trying to break through the door.
รู้สึก เหมือนบ้านเราจะ ถูก
We gotta move now.
ขึ้นนะฮะ ด้วยกลุ่มพวก
Jackie!
ดาร์กเน็ตนะฮะ อย่าบังดิลุง
เท่เสียเจ้า
โอ้ยระเบิดแฟลช โอ้ยฟ้าเหลือง อ้ายลุง ตรงนี้หน่อยนะฮะ frame rate
ข้างในมันคืออะไร เอาเงิน
โอ้
หรอก
ตกนะครับ frame rate ตกนิดนึงนะฮะ มี frame rate ตกบ้างนะฮะต้องขออภัยนะครับ ตัวขู่กันโชคทรัพย์ ก็ ตัวขาดครึ่ง กันโชคทรัพย์ เปิดประตูเข้าไป
Jackie! Jackie, no! Oh, you'll come back from this. You know you will. And when you do...
เอ้ยอย่าทำป้า อย่าทำป้าแกโอ้โห ทำป้าแกมาให้ อย่ายิงกูอย่ายิงกู
Wrong choice, Jackie boy.
กู เออ
Jackie, help me, please.
Saving แล้วนะ
Wake up. Come on, Jackie, wake up. Everything's okay.
Wake up นะ ผมก็มาอยู่ในโรงพยาบาลอีกแล้วนะฮะโรงพยาบาลบ้านะ ฮะ
There you go. You're out of it now. You fell out of the bed.
นะฮะ
You had a rough night, Jackie.
Vinny? I don't understand what's happening. Is this Is this hell?
Okay, that's a new one.
This is the darkness, isn't it?
อ้าวทำไม ผมหัวโล้นอ่ะ
It's some kind of trick.
Come on, Jackie, don't start talking about that stuff again, okay?
อ้าว
The darkness isn't real.
เคซี่แมนทำไม ผมหัวโล้นอ่ะ
It's just in your mind.
ก็มันไม่มีผมไงมันเลยหัวโล้น
What? I'm sorry, but I know you get confused by all this.
ครับ ไอ้สลัดผัก
These bad dreams are a part of being sick.
ตอนแรกผมมีผมมันจะ เท่
You gotta help us get you well again.
ผมอยู่ ที่ไหนเนี่ย
I tell you what,
ที่ไหนเนี่ย
you go by the dispensary before breakfast and I'll tell the doc you had a good night.
เอาแล้วครับผมคงต้องขอจบ The Darknet part 4ไว้เพียงเท่านี้นะฮะไว้ต่อกัน part ต่อไปเรื่อยๆนะฮะขาดๆนะครับผมกับคุณเค ซี่แมนนะฮะคงต้องไปกันแล้วนะฮะ
Good, Jackie?
ครับ
วันนี้ลาได้พิงกี้ไม่อยู่นะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ